สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 14 กันยายน 2565 เวลา 8 นาฬิกาเนาะ ก็จะมา อัปเดตเรื่องของลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ จากข้อมูลคลังข้อมูลน้ำแห่งชาตินะ ตอนนี้นะคะแม่น้ำปิงนะคะ ที่เขื่อนแม่งัด ปริมาณน้ำนะคะอยู่ที่ 83% เนาะ จะเห็นได้ว่าปริมาณน้ำเนาะดูที่สีแดงนะคะคือปี 2022 นะคะ ก็คือปีนี้นะคะ 65 ส่วนปี 64 2021 เนี่ยให้เป็นสีน้ำเงินนะดูเปรียบเทียบนะคะ อันนี้เส้นสีแดงนะคะ เส้นสีแดงเป็นของปีปัจจุบัน เส้นสีน้ำเงินคือของปีที่แล้วจะเห็นได้ว่าปีนี้ของช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยนะคะ ปริมาตรน้ำนะคะสูงมากนะคะ แล้วก็ แม่น้ำยมแม่น้ำน่านนะคะ สถานการณ์เขื่อนยังนั่นอยู่ แล้วก็มาดูที่แม่น้ำวังนะคะ ตอนนี้นะคะ 93% แล้วนะคะ ก็ดูชาร์ตเหมือนกันนะคะ ดูที่เส้นสีแดงตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะเนี่ยนะคะ ปี2ของ 2022 คือ 65 และอันนี้คือสีน้ำเงินคือ 64 ปริมาตรน้ำก็จะเห็นได้ว่ามันเยอะมากนะคะ ตอนนี้นะคะ จากเดิมนะคะ ตอนแรก ที่อัพล่าสุดเนี่ย นี่นะคะชาร์ตนี้นะคะ จากเดิมวันที่ 11 นะสูงสุดวันที่ 12 นะคะแล้วก็มีการลดต่ำมาเมื่อวันที่ 13 แล้วตอนนี้วันที่ 14 นะคะ ตอน 7:10 น.เนี่ย ตอนนี้น้ำปริมาตรน้ำขึ้นที่เยอะแล้วนะคะ ที่ลำปางนะคะ ก็จะปล่อยน้ำลงมานะคะ ส่วนทางฝั่งขวามือเนี่ย ทางนี้เนาะมีเขื่อนแควน้อยนะคะ ปริมาตรเดี๋ยวเปิ้ลดูให้ 72% นะคะ เหมือนเดิมนะคะ สีแดงและสีน้ำเงินนะคะ ก็สีน้ำเงินจะเป็นปีที่แล้ว ปีสีแดงก็จะเป็นปีนี้นะคะ น้ำทั้งหมดนะคะจะไหลมารวมกันนะคะ อันนี้ที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ เขื่อนแรกละกันเดี๋ยวเปิ้ลดูให้นะคะ นี่นะคะ ปริมาตรน้ำนะคะ อันนี้ที่ 11 จนถึงวันนี้วันที่ 14 นะคะ มีระดับน้ำสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ที่ค่ายจิรประวัตินะคะ ที่ค่ายจิรประวัติ เลือกปี 2022 นะคะ จะเห็นได้ว่าปริมาตรน้ำนะคะ เส้นนี้เห็นไหมคะ มีเทรนสูงมากขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ตั้งแต่ วันที่ 11 กรกฎาคมสิงหา กันยาจนล่าสุดกันยานะคะ ขึ้นมาเดี๋ยวเปรียบเทียบเอาปี 2 ปี 2 ปีนะคะ โอเค จะเห็นได้ว่าปริมาตรน้ำเนาะตอนนี้นะคะ คือเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยช่วงนี้ช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยน้ำปีนี้เยอะมากกว่านะคะ แล้วก็ของปีที่แล้วเนี่ยปริมาตรน้ำเส้นนี้นะคะ ปริมาตรน้ำนี้นะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าเดี๋ยวมันจะต้องขึ้นแต่จะขึ้นถึงเท่าแค่ไหนเท่านั้นเองนะคะ ก็น้ำเหนือมาแล้วนะคะ แล้วก็ไปเรื่อยๆนะคะ มาถึงอันนี้ก็จะเห็นว่าน้ำปริมาตรน้ำขึ้นเรื่อยๆ ตรงเส้นของ สามโคกนะคะ ตอนนี้ทำแนวตลิ่งนะคะ เอากระสอบทรายมากั้นแล้วนะคะ ส่วนที่ชัยนาทนะคะ เนี่ยนะคะ น้ำขึ้นมานะคะ สูงมาตั้งแต่วันที่ 11 นะคะ 12 13 และ 14 นะคะ น้ำขึ้นมาเรื่อยและ ยังอยู่ในระดับวิกฤตอยู่นะคะ โอเค ก็ลงมาเรื่อยๆนะคะ น้ำมาตอนนี้ถึงชัยนาทแล้วเนาะ ก็ อันนี้ ประตูระบายน้ำมหาราชนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลดูก่อนนะ เมื่อกี้เปิ้ลคลิกดูมันไม่มีปริมาณ เดี๋ยวเปิ้ลดูของปีนี้ ปีนี้จะเป็นสีฟ้าอ่อนนะคะ ก็จะเห็นได้ว่า เดี๋ยวเปิ้ลแสดงกราฟให้ดู นี่นะคะ อันนี้ปีนี้นะคะ น้ำณวันที่ 13 นะคะ เดี๋ยวเอา ปีที่แล้วเปรียบเทียบนะคะ ปีนี้เราจะเป็นสีฟ้าอ่อนนะคะ ส่วนสีน้ำเงินเนี่ยจะเป็นของปีที่แล้ว จะเห็นได้ว่าเนี่ยปริมาตรของน้ำปีนี้ที่นี่นะคะ ก็สูงนะคะ ที่ประตูระบายน้ำมหาราชอยุธยาเนาะ เดี๋ยวคอยดูว่ามันจะ เป็นยังไงต่อไปนะคะ ส่วน ที่คลองผงเพงกับคลองบางบานนะคะ ปริมาตรน้ำนะคะ ขึ้นไม่หยุดเลยนะคะ ที่พระนครศรีอยุธยาเส้นคลองบางหลวงนะคะ ตั้งแต่ขึ้นมา ล้นตลิ่งไปแล้วตั้งแต่วันที่ 11 และสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งปัจจุบันเนี้ยวันที่ 14 ตอน 7:50 นะคะ ระดับน้ำนะคะ ล้นตลิ่งอยู่ที่ 5.73 เมตรนะคะ อันนี้ก็คือก็มีผลกระทบกับเราเหมือนกันนะคะ ส่วนที่คลองบางบานนะคะ น้ำขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ ยังไม่มีแนวโน้มว่าจะลดลงนะคะ ส่วนแม่น้ำลพบุรีนะคะ สูงล้นตลิ่งไปแล้วนะคะ ที่บางปะหันนะคะ ที่ขนอนหลวงนะคะ ล้นตลิ่งมาแล้วมาเหมือนกันนะคะ ตั้งแต่วันที่ 11 นะคะ ส่วนสะพานนวลชวีนะคะ ปริมาตรน้ำก็สูงนับว่าสูงมากเลยนะคะ ตอนนี้นะคะระดับน้ำนะคะที่ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์เนาะตรงก่อน ตรงรังสิตนะคะปริมาตรน้ำเมื่อเปรียบเทียบกันเนาะก็จะเห็นได้ว่า มันยังรักษาเรียกว่าต้องเรียกว่ารักษาระดับอยู่นะคะ ส่วนสะพานแดงนะคะปริมาตรน้ำนะคะลงมาแล้วนะคะ 1.59 แต่ถามว่ามันอยู่ระยะปลอดภัยไหมมันก็คือขึ้นขึ้นลงลงนะคะ ตอนนี้ทุกคนก็ ทรายล่าสุดเมื่อไปลงทราย เทศบาลนะคะขนทรายไปลงตรงที่สะพานแดง6คิวแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือโดยภาพรวมอ่ะก็คือน้ำอ่ะจากเหนือนะคะมาแล้วนะคะแล้วก็ ขอให้ประชาชนเนาะเก็บ ขอทรัพย์สินขึ้นที่สูง ตามคำแนะนำของทางเทศบาลนครรังสิตนะคะ โอเค เดี๋ยวถ้ามันมีความคืบหน้าอะไรยังไงของหมู่บ้านเราเนาะทางน้ำที่มันจะมาวุ่นวายกับเข้ามามีผลกระทบกับหมู่บ้านเราเนี่ยเอิ้นก็จะแจ้งนะคะเข้าไปเรื่อยๆอย่างที่บอกนะคะ น้ำจากเส้น น้ำที่เขาจะผ่านน้ำมาหาหมู่บ้านเราเนี่ย คือจะเห็นได้ว่ามัน เราต้องดูโดยรอบนะคะ ก็จะเฝ้าระวังแล้วถ้ามีอะไรจะรีบแจ้งให้ทราบนะคะ ขอบคุณค่ะ